กินข้าวก้นบาตรแล้วแล้วพี่น้อง เก็บถ้วยเก็บจาน มื้อนี้เฮามาเป็นเด็กวัด อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เก็บถ้วยเก็บจานแล้วก็จะพาสาวน้อยกลับบ้าน เรียบร้อย ขออนุญาตเก็บถ้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องคะ เรียบร้อยแล้ว เก็บถ้วยเก็บจานวันนี้ อันนี้มาวัดได้บุญเต็มที่ มาเอาบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะมาเอาบุญด้วยกัน เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะขอตัวกลับบ้าน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศข้างหลัง รอบๆวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศในวัดเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศข้างนอก จะเป็นรูปพระองค์ประธาน จะดูเงียบสงัดเพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีพี่น้องชาวไทยเรามานะคะ อ่ะเก็บของมากับลูกสาวค่ะ เก็บของถือน้ำขวดน้ำเอาไปใส่กล่องพุ่นทิ้ง
It's empty.
โพตะกอ มากับลูกสาวกันสองคน สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆ
สวัสดีค่ะ
แม่บอกให้หนูกรอกน้ำตรงนี้หนูกรอกหรือยัง
I forgot.
อ่ะ เอาน้ำเทใส่ อ่าที่เพื่อนๆเวลามาวัดเราก็ต้องหยาดน้ำ นี่ให้ลูกสาวเติมน้ำเอาไว้หยาดนะคะ ซึมซับไปค่ะ สาวน้อยซึมซับพระพุทธศาสนา ซึมซับความเป็นไทยเราก็ต้องซึมซับกันตั้งแต่ตอนเด็กๆแบบนี้ เพราะว่าในวัดไม่ได้เปิดไฟนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูพระองค์ประธาน โอเคไหมคนสวยคะ นี่ค่ะชีวิตในต่างแดนในวันนี้ พาสาวน้อยมาวัด แล้วก็มาช่วยงานวัดเนาะอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วย เพื่อซึมซับพระพุทธศาสนา โอเค เสร็จหรือยัง นี่เนาะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศข้างนอกวัดเลยนี่ก็เป็นเจดีย์ที่แบบ ตั้งตระหง่าอยู่ อยู่กลางวัดเข้ามาก็คือเป็นเอกลักษณ์มากวัดที่นี่ก็จะมีเจดีย์ที่สวยงามมาก นี่ เจดีย์สวยงามใหญ่มาก อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย หลวงพ่อท่านก็ไปทำงานค่ะ ไปช่วยบำรุงวัด วัดที่นี่ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยงามมาก บรรยากาศดีมาก ใหญ่มากเลยนะคะ เจดีย์ที่นี่ วัดมีเนื้อที่แบบ กว้างขวางมากเลยนะคะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของวัดแห่งนี้ นี่เห็นธงชาติตั้งตระหง่า ข้างหลังก็จะเป็นรูปพระฉายาลักษณ์ของพระ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ ที่อยู่ข้างหลังนี้เป็นรูปตั้งตระหง่าเลย ข้างหน้าก็จะเป็นลานจอดรถ มีที่จอดรถกว้างขวางมาก วัดแห่งนี้ก็คือใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดใน ใน ยู เค ก็จะว่าได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมดอก ดอกคูณ ดอกคูณในต่างแดนนะคะ ดอกคูณในต่างแดนสวยมาก ที่วัด อ่าเขายังบานไม่เต็มที่นะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมาก นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกคูณต้นแค่นี้นะคะ ดอกกำลังเหลืองอลามยังออกไม่เต็มที่นะคะ ดอกคูณในต่างแดนนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ แม่สมศรีกับน้องซันล่าก็ วันนี้มาเป็นเด็กวัดทั้งอาทำอาหารทำกับข้าวให้พระสงฆ์ ถวายเพลพระสงฆ์ล้างถ้วยเก็บของทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่แล้วก็จะขออนุญาตกลับบ้านกันนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจค่ะ นี่ข้างหลังก็ได้เห็นธงชาติไทยก็อุ่นใจนะคะ อยู่ที่ไหนเราก็ไม่ลืมความเป็นไทยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดชาติใดเราก็ขอเกิดอยู่ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ของพระพุทธศาสนาตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ